เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวเกม Palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Pal ที่แรงที่สุดและโกงที่สุดภายในเกม Palworld จะมีตัวไหนและตัวอะไรเป็นตัวที่โกงที่สุดก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Pal ที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวละคร Shadow Beak นะครับ Shadow Beak เป็น Pal ธาตุมืดที่จะได้จากการจับจากเขตรักษาพันธุ์3เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสเกิดแล้วก็ไม่เกิด แล้วผมก็ได้ทำการจับแล้วก็คัดออฟที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเอามา breeding กันได้นะครับ แล้วก็มาลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ และตอนนี้ผมอัพเป็น 4 ดาวเต็มนะครับ แล้วก็ตีบวกบวก 30 นะครับ เน้นค่า Attack เนาะ ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของดื้อรั้นนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 30%ตำนานนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 20%นะครับ ป้องกันแล้วก็เคลื่อนที่เร็วนะครับ ดุร้ายจะเพิ่ม 20%แล้วก็โชคดีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีอีก 15%นะครับผม อันนี้ก็คือการเพิ่มพลังโจมตีหลักๆนะครับทำให้ค่าเปอร์เซ็นต์ที่บวกขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ 125%อันนี้จะเป็นค่าที่ถูกบวกจาก Pal ที่อยู่ในทีม แล้วก็จากการตีบวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่า status ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,403 นะครับ จริงๆ มันสามารถดันถึง 4,000 ได้นะครับ แต่เรายังขาดอีกหลายส่วนก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ ผมก็จะเน้น skill ตามเลเวลเขาเลยนะครับ เลเวล 50 เนี่ย มันจะปลดล็อกหลาย skill มากๆครับ ที่เราจะใช้จริงๆ ก็จะมีลำแสงความมืดนะครับ ภัยพิบัติทำลายล้าง แล้วก็ลูกบอลแห่งฝันร้ายนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แต่อย่าลืมว่าทั้ง2 skill เนี่ยระยะเวลา cooldown ค่อนข้างนาน ถ้าอยากได้ cooldown เร็วนะครับ ก็ลองเลือก skill ที่ cooldown ไวๆหน่อยนะครับ ใช้เป็นคลื่นความมืดก็ได้ หรือจะใช้เป็นเปลวไฟวิญญาณก็ได้นะครับ ก็จะ cooldown เร็วแต่พลังทำลายล้างก็จะเบาลงนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเอามาใส่กับทีมนะครับ ก็จะเป็นตัวนกฮูกนะครับนกฮูกเนี่ยคือว่า เขาจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของ Pal ธาตุมืดนะครับผมนะเพิ่มให้อีกนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเพิ่มให้ประมาณตัวละ 10ถึง20%นะครับหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Pal ที่เราเตรียมไว้นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันมีในส่วนของ ธาตุมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมนี่นี่นี่ธาตุมืดนะครับ ก็จะชนะธาตุกลางแล้วก็มังกรคือชนะธาตุมืดคือวนประมาณนี้ ถ้าอยากให้ Pal ของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงครับ ไปสู้กับตัวที่เราชนะธาตุเป็นพิเศษ การทำ damage มันก็จะแรงเป็นพิเศษ แต่บางตัวนะครับ ต่อให้เราไม่ชนะธาตุหรือว่าแพ้ทางธาตุเนี่ยเราก็สามารถทำ damage ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปทดสอบกับธาตุกลางสักตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่เคลียร์บอสหอนะครับว่าเขาสามารถทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับไปรับชมกันได้เลย มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหอคอยแรกกันเลยดีกว่านะครับ เป็นบอสสายฟ้านะครับ เราน่าจะพอสู้ไหว <laughs> ช่วงต้นเกมเราโดนตกมาเยอะนะครับ เลือดประมาณ 30,000นะฮะ นี่ cutscene ทำไมแสงมันแยงตาขนาดนี้วะเนี่ย นี่เรียกมาละ นี่อย่างเท่ เป็นบอสโซอี้นะฮะโอ้โหมา เราก็จะเรียก Shadow ก่อน Shadow Big มาปุ๊บอย่าเพิ่งปล่อย skill นี่โอ้โห โคตรแรง เฮ้ยลำแสงแห่งความมืดโคตรแรงทุกคน skill E ก็จะเป็นแบบภัยพิบัตินะครับก็คือวิ่งผ่านแล้วก็จะโจมตีจิ้ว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  แรงจัดนะฮะเรือ30,000หายวับไปกับตาเดี๋ยวเราไปหอที่2กันดีกว่านะฮะทุกคน มาฮะเราเจอกับ Excel นะครับบอสตัวที่2ไปครับ Shadow Brick จัดการเลยเรามาดู damage กันนะครับ ลำแสงความมืด อ้าวตีไม่เข้า โดนโจมตี นี่ภัยพิบัติทำลายล้างโอ้โห 4,000 ปุ๊บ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 600อุ้ยเมื่อกี้โคตรแรงนะครับเหมือนจะเห็นแบบแค่วิ่งชนนะฮะ 4,000 อ่ะโคตรแรงอ่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ปุ๊บแล้วเราก็ขี่ครับเราก็จะสามารถปล่อย skill ได้อีกลำแสงแห่งความมืดปื้อปู600แน่ ภัยพิบัติทำลายล้างครับเดี๋ยวโอ้โหนั่นแล้วเป็นพัน 1,300 1,400นี่โอ้ลงก่อนครับ ลำแสงแห่งความมืดเอ้ยมันโดนปึ๊บ 2,600 เราต้องหลบก่อนทุกคน ถ้าเรายิงหัวก็นัดละประมาณ120นะครับ ไปเอาใหม่ Shadow โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปครับลูกบอลแห่งความมืด 2,600 ภัยพิบัติถ้าวิ่งชนประมาณ 4,100 นะครับแล้วก็ damage ที่สร้างได้ต่อโอ้โหอลังจัด เสียอย่างเดียวอ่ะเวลา Shadow Beak มัน skill มันหมดอะครับมัน cooldown นานแล้วมันจะเว้ยมันจะไม่ทำอะไรเว้ย จนกว่า cooldown จะเสร็จ โคตรแรง อันนี้ขนาดบอสเลือด 130,000นะเนี่ย เป็นธาตุอ๋อเป็นธาตุมังกรเราแพ้ทางด้วย เป็นสายฟ้ากับมังกรนะครับแต่เอ้ยขนาดเราแพ้ทางอ่ะเราจะทำ damage ได้ขนาดเนี้ยแล้วถ้าเราชนะทางเราจะทำ damage ได้ขนาดไหน ในลำแสงแห่งความมืด เดี๋ยวมานี้ โอ้โห ไป ลำแสงแห่งความมืด นี่ เรียบร้อย โคตรแรง ได้แต้มเทคโนโลยีบวก 5 แล้วก็ได้ achievement ด้วยนะครับ อันนี้ขนาดบอสหอก็ถือว่าสู้ได้นะเว้ย เอาจริง สู้ได้ในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวเราไปลอง test กับพวกบอสนั้นดีกว่าทุกคน พวก เนโครมัสกับพาราดิอุสนะครับ ก็เป็นทั้งธาตุมืดแล้วก็เป็นธาตุกลางนะครับ เราจะสามารถทำ damage ได้แรงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ คือถ้าเป็น พาราดิอุสนะครับ เราจะทำ damage ได้แรงเพราะว่าเราชนะทาง แต่ถ้าเป็นเนโครมัสเราจะทำ damage แบบเสมอกันนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ skill ให้คุ้มค่า เราจะต้องใช้ skill ขณะขี่แล้วก็ลงนะครับ มันจะสามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่อง เดี๋ยวเราเริ่มจาก skill C แล้วกันครับ ลูกบอลแห่งความมืด นี่ 500 ไปครับ จากนั้นก็ skill E ครับ พุ่งชนใส่เลย ปึ๊บ เราก็กดลง โอ้โห ทำ damage แรงอยู่นะ คือตอนนี้เราทำ damage พาราดิอุสแบบเกือบครึ่งหลอดอะทุกคน เลือด 9,000 แสดงว่า op สวย นี่ โอ้โห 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 ต้องระวัง ต้องระวัง โอ้โห skill แม่งตามตัวจัด นี่ ยิง stun หน่อย ยิง stun ช่วยหน่อย เอ้ย อย่ามาทางนี้ ไปทางอื่น Shadow Beast เรากำลัง cooldown skill อยู่นะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว นี่ stun ครับ แรงอยู่นะ เฮ้ย เอาจริงขนาดเลือดไม่ได้หลักหมื่นนะ ดูดิทุกคน โอ้โห damage อ้าว ยิงไม่โดน จริงๆผมก็อยากจะขี่นะ แต่ผมขี่แล้วปล่อย skill ขี่ปล่อย skill ขี่ตายบ่อยเกิน นี่ stun ไปก่อน นี่อย่าใช้ skill สิ โอ้โห แรงอยู่ แต่ละเฮ้ย เราต้องหลบ เราต้องหลบ นี่อีกนัดหนึ่ง stun นะฮะ ทำให้เขาเสียจังหวะ อุ้ย Shadow เราเสียเปรียบไปแล้ว อย่ามา ไปทางอื่น ไปทางอื่น โอ้โห 2,400 ไป โดนลุมหลายตัวก็เหนื่อยอยู่นะจริง ลูกซองครับ เลือดกลับมาแล้วก็โยนไปคืน จริงๆเราสามารถรีเลือดได้เรื่อยๆนะเว้ยเอา จริงๆปุ๊บโอ้โหหลบ โอ้ โอ้โหโคตรแรง โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Shadow Beast ถ้าเราทำค่า status ให้ดีเนี้ยอันนี้ขนาดแค่ 2,400 นะเว้ย ถ้าเราทำขึ้น 4,000 อ่ะ damage ที่ทำได้ก็จะรุนแรงเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็เอาไปไต่บอสหอได้โคตร easy มากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ